ตึกแถวเก่าๆโทรมๆที่คนมองข้ามเนี่ยเบลบอกเลยนะคะว่านั่นอะแหล่งเงินแหล่งทองเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเบลจะเล่าให้ฟัง หลายๆคนเนี่ยที่มาลงทุนในอสังหาใช่ไหมชอบไปมองหาที่แบบทำเลต้องดี สภาพตึกต้องใหม่ บอกเลยว่าตึกพวกนั้นอะเบลไม่มองเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันได้กำไรแค่น้อยนิดค่ะ แต่กำไรมหาศาลเนี่ยมันจะไปแอบซ่อนอยู่ในตึกแถวที่เก่าๆโทรมๆที่คนอะเบือนหน้าหนีกันนั่นแหละค่ะ เพราะตึกแถวพวกนี้นะคะ ทั้งเจ้าของเดิมแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยที่เขามองเกมไม่ออกอ่ะเขาก็จะมองว่ามันไม่น่าลงทุน ใครจะมาซื้อตึกอันนี้ถูกไหมคะ แต่เบลอะบอกเลยว่าตึกพวกนี้นะคะโคตรกำไร ตึกพวกนี้บางทีมันจะอยู่ตามสถานีรถไฟฟ้าที่กำลังจะเปิด หรือมุมหัวมุมถนน ซึ่งตึกพวกนี้ค่ะสามารถ renovate ให้สวย แล้วทำเป็นพวกร้านทอง คาเฟ่หรือออฟฟิศซึ่งพวกนี้ค่ะพอทำแล้วเนี่ยบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้กำไรอะมหาศาลเลยแหละถ้าเกิดคุณทำเป็น ถ้าใครนะคะมีตึกแถวเก่าๆโทรมๆแล้วไม่รู้จะทำอะไรกับมันนะคะ ทักมาขายเบลได้เลยค่ะ เบลยินดีรับซื้อ